มาถึงช่วงนี้ ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะอ่ะ
ครับ มาดูเรื่องสุขภาพผมกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นะหลายๆคนมีปัญหานี้นะเป็นไปตามอายุ
ครับ
นะครับถึงเวลาปุ๊บพออายุเยอะขึ้นมาหน่อยมันก็จะมีผมสีขาวๆ
อา
มาแทรกมาแซงอยู่บนหัวเรา
ครับ
เรียกกันสั้นๆว่า
ผมหงอก
ครับผม
<chuckles>
<laughs> วิธีแก้ไขก็มีหลักๆสองวิธี
ครับผม ครับ
อ่าวิธีแรกก็ดึงฮะ
ครับ
ดึงออกไปนะแต่บางคนบอกไม่ไหวอ่ะ
อืม อา ดึงไปเดี๋ยวมันจะทั้งหัวนะพี่ เออ
เพราะมันเยอะไป
ครับ
มันอยู่เต็มหัวเขาเลยใช้วิธีการย้อมสีผม
ครับผม
นะฮะมีคุณพ่ออยู่คนหนึ่งฮะเขาก็อยากจะย้อมสีผมแต่ว่าไม่รู้วันนั้นเนี่ยไปย้อมอีท่าไหนฮะสุดท้ายผลมันออกมาเป็นแบบนี้ครับลองชมฮะ
อืม ครับ
ขอเบิ่งในยอมผมตัวเอง ยอมเองบ่ อาสัมผัสนะยอมเองบ่
เอาก็ยอมเองด้วย
อีกหน่อยนึงเบิ่งอีกหน่อยนึงนี่เขาโบกตา
เอาใส่
ให้เบิ่งรอบหัว เนี่ยอย่างก็ เออเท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 มันสิออกว่าเรามองหน้า
ออก
โอเค
คนที่เอามาโพสต์ลงโซเชียลนะฮะเอามาลงที่
นี่ ครับ
TikTok ก็คือลูกสาว
อืม ครับ
ลูกสาวมาโพสต์บอกพ่อพ่อย้อมอีท่าไหนเนี่ย
เออ
มันมันกลายเป็นแบบนี้
ครับ
พ่อบอกเอาจริงนะพ่อก็ย้อมมาหลายครั้งแล้วนะเออก็ไม่เคยเป็นแบบนี้
ครับ คือปกติย้อมเองอยู่แล้วเออ
เออไม่รู้มันจะออกมาขนาดนี้ได้ยังไงนะพอเราว่าปกติใช้เป็นพวกถุงมืออ่ะมันจะมีถุงพลาสติกใช่ไหม
ครับ ครับๆอา ที่เขาแถมมาในกล่อง
อ่า
อา
อ่าอ่าแต่ครั้งนี้เนี่ยนะฮะคือก็ทำเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันไหลมั้ง
ครับ ครับ
มันไหลแล้วลืมเช็ดออกมั้งผมเดาเอานะคือปกติเวลาเราย้อมผมเนี่ยฮะถ้าหากว่ามันเกินบริเวณที่เราจะย้อม
เออ เหรอครับ? ครับ
มันต้องรีบเช็ดออก
เออ
ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้
ครับ
มันจะสีติดแบบนี้
ใช
เออ่คนก็ไปแซวกันเต็มเลย
ครับ
บอกว่าโอ้พ่อพ่ออยากไว้หวีเป๋ก็ไม่บอก
โอ้โฮ
ดู ไปแซวพ่อ
ครับ
เออบางคนก็บอกว่าเอ็นดูแท้ตาที่มาของคำว่ายอมหัวแปลว่าอะไรอะยอมหัว
เออ อ๋อ ยอมหัว ยอมหัวดำ อย่างงี้เหรอพี่?
น่าจะเป็นภาษาอีสานอะ
เออ
เออยอมหัว
ครับ
บางคนก็บอกว่าอ๋อ ลืม ลืมย้อมหนวดด้วยนะ
เออ
โอ้โหช่างสังเกตเหรออ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงพ่อตรงตรงหนวดอะ
ครับ เออ โอ้โฮ
ตรงหนวดมันยังขาวอยู่นะหนวดเครานะ
ครับ ครับ
เออเขาก็ไปแซวกันโหแล้วนี่หลายวันนะกว่ามันจะจางนะจะบอกให้
เออ ใช่ อันนี้อ๋อ
เออ
ย้อมหัวแปลว่า หัวเราะในภาษาอีสานอ๋อ
อ๋อหัวเราะ อ๋อ
เป็นที่มาของคำว่าหัวเราะอย่างงี้ไงฮะ
อ๋อ อ๋อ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 
อาๆๆ ตอนแรกผม
เออ
ผมเองเนี่ยก็ไม่เคยย้อมผมเองใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคือพอหลังๆอะเขาเข้าวัยเราอะนะพี่ผมก็ย้อมเองเหมือนกัน
ฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีแชมพูที่แบบสามารถย้อมได้ง่าย
เออ
ๆ ก็ทำเอง
เออ
แล้วก็ไม่รู้ คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องไม่ให้บริเวณหูหรือว่าหน้าผาก
เออ
หรือว่าบริเวณขอบที่มันไม่ใช่ไรผมเนี่ยนะฮะ
เออ เออ เออ
โดนหรือว่าสัมผัสกับตัวน้ำยาย้อมเนี่ย
ไม่อยากให้สีติด
ต้องใช้พวกวาสลีน
ถูกต้อง
พวกนั้นเนี่ยทากันเอาไว้ก่อน
ใช่
หูผมดำเป็นอาทิตย์เหมือนกันพี่เคยมีเหมือนกัน คล้ายๆคุณพ่อเลยของแต่ของผมเนี่ยเป็นหู หูผมดำจนคนต้องทักว่าแบบว่า
เออ หูดำอ่ะพวกหูดำ
อืม อืม ไอ้หน้า
<laughs> ถูกต้องแล้วที่เต๋อบอก
ครับ
คุณผู้ชมจะต้องถ้าหากว่าใครจะย้อมผมนะฮะเอาวัสลีนเนี่ยป้ายบริเวณขอบขอบก่อน
ครับ ครับ
นะมันจะได้ไม่ไม่เปลอะออกมาแบบนี้
อืม
โอ้โหเนี่ยเปลอะมาขนาดนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีนะผมว่ามีสักห้าวันนะ
อ่า ต้องห้าวันฮะอย่างงี้เออ
เออกว่ามันจะจางไปอ่ะ
เออ แต่ว่าสุดท้ายเมื่อกี้เห็นมีภาพตอนที่ เอ่อ นี่ อันนี้เป็นภาพตอนที่เรียบร้อยแล้วผมกลับมาดันอ่าผมกลับมาดำแล้ว
แอคซะด้วยนะแหมแอคซะด้วย
แล้วก็ อ่า รอยจากตัวน้ำยาย้อมเนี่ยหายแล้วนะฮะ
อ่า อ่าแต่ดูท่านั่งซะก่อนนี่พ่อเท่มาก
อ่า หล่อแล้ว หล่อแล้วนะฮะ
อ่า อ่า
น่ะ รอยสีจางไปเรียบร้อยนะครับผมนะ
อ่ะเอามาฝากกันลูกสาวเขาแซวพ่ออืม
อืม นะฮะอ่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ปวดหัวมากเหมือนกันนะ
ครับ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามก่อน ปกติตอนเรียนประถมพี่ก๊อฟได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ
โอ้
โหพี่คิดนานอ่ะ พี่ตอบผมแบบบาทสองบาท
ไม่ของพี่ไม่พี่พี่ได้เป็นเหรียญไงพี่
ห้าบาทยี่สิบบาทอะไรก็ได้
<laughs> ประมาณห้าสิบ
<laughs> ห้าสิบโอ้ย
ตอนตอนเริ่มโตนะสักอยู่มปลายนะ
อ๋ออ๋อ
เฉลี่ยต่อวันนะ
อ๋อ
วันละห้าสิบ
อ๋อ ตกใจเลย
เออ
ถ้าเป็นประถมอ่ะ ประถมพี่ ประถม ประถม
โอ้ยยี่สิบสิบ
โอ้ยี่สิบเยอะนะ
อุ้ยก็ไม่นะ
ประถมผมได้ห้าบาท
อุ้ยค่ารถเมล์สองสามต่อกว่าจะถึงบ้านนะ
อ๋ออ๋อ
ค่ารถเมล์ก็ล่อไปสิบบาทแล้วนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
บางวันต้องกระโดดขึ้นไปแล้วก็โดดลงด้วยนะเพราะว่าตังค์หมด
ครับครับครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โธ่
ลงทีละป้ายอ่ะกว่าจะถึงบ้านอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอ้โห อ้าว
ครับผม
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ น้องคนนี้เขามาโรงเรียนนะครับผม
เออ
เขาบอกว่าเขาได้เงินมา ห้าสิบ บาทนะฮะ
ฮะ
แล้วก็คุณครูเขาก็เลยถามนะฮะ ว่าอยากจะรู้ว่าน้องเนี่ยได้เงินมาเท่าไหร่
อ่า
ว่าน้องเขาพกเงินมา ห้าสิบ บาทจริงหรือเปล่านะฮะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันฮะ
ก็ลูก
ห้าสิบผู้ครับ
ป้าเครื่องมันนั่งเรียนหลายแท้ไม่คุยยืมซื้อขนมกันน่ะใส่มาเบิ่งกันน่ะ
นี่ผู้ขับ
ใส่
นี่ครับ
มันสิบหาได้นี่ลูกว่าไม่หาสิบมันหาสิบหมองใด
อีกะนี่เลยครับเหรียญหากับเหรียญสิบเหรียญหากับเหรียญสิบผู้ขับ
เอาหาสิบหมองใดบ่นี่
เริ่มไกลก็เป็นหาสิบผู้ขับ
อันนี้หา อันนี้สิบห้าสิบจังสิวะโอ้ตา
เออ
น่าเป็นไงปวดหัวไหมพี่
คือผมจะบอกว่าโชคดีนะ
ครับ
ที่คุยกับคุณครูนะ
เออ
ถ้าคุยกับจิกโกปากซอยมีเรื่องนะเนี่ย
อ่าสิบห้าบาท
ห้าสิบ เอ
เออ
อยังไงดีอยากจะเถียงน้องก็เถียงไม่ออกด้วย
ใช่
มันก็ใช่อ่ะนะ
ไอ้น้องมีเงินเท่าไหร่ห้าสิบครับพี่นะเอามากินขนมเล่นๆหน่อยนะ
ไอ้แบ่งพี่สักยี่สิบเด้
อ่า นี่ครับ
เฮ้ยนี่มันสิบห้า
เอา ห้าสิบพี่ นี่ไงพี่เอาไปห้า อันนี้อีกสิบห้าสิบไงพี่
เฮ้ย นี่มันสิบห้าพี่ขอสักยี่สิบนะน้อง
เฮ้ย ประมาณนี้แหละพี่เนี่ยห้าสิบเนี่ยเนี่ยห้าเนี่ยสิบเอาไป
เนี่ยเห็นไหมโชคดีที่คุยกับคุณครู
ครับ อืม
ถ้าคุยกับจิ๊กโก๋ปากซอยมีเรื่องไปแล้ว
อืม มีเรื่องไปแล้วนะฮะแต่ว่าคุณครู
เออก็ห้ากับสิบอะเนาะ
เออนะฮะเออแต่นี่ก็เป็นวิธีคิดเออถือว่าเป็นเป็นอะไรที่น่ารักคุณครูเขาก็สอนนะฮะว่าจริงๆแล้วห้าบวกกับสิบเนี่ยมันเป็นสิบห้านะฮะแต่อันนี้ก็ถือว่าอ่าถ้าเป็นพูดถึงการเรียนการสอนในยุคใหม่ๆเองเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีวิธีคิดที่แบบว่าแปลกๆหลายๆ
โอ้ น่ารัก ครับ เออ ฮะ ครับ เป็นทางลัดทางลัด
อ่านะฮะซึ่งอ่ะคุณครูเขาก็บอกนะฮะว่าจริงๆคิดแบบนั้นไม่ได้ไปคิดว่าเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสิบแล้วมารวมกันเป็นห้าสิบบาทเนี่ยมันไม่ได้สุดท้ายห้ากับสิบมันบวกกันได้สิบห้านะหนูอย่างนี้
เออ เอออ่ะน่ารักดี
ก็เป็น เรื่องน่าเอ็นดูนะฮะคุณครูเขาก็สอนไปเป็นความน่ารัก
ครับ แต่น้องพูดไปน้องก็ยิ้มไปนะ
อ่า
ไม่รู้ว่าน้องเล่นมุกหรือเปล่าด้วย
นั่นน่ะสิ หรือว่ารู้อยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วมามุกใส่ครูอ่า
นั่นน่ะสิเออเออคุณผู้ชมฮะคนที่กำลังตามหาสัตว์เลี้ยง
ครับ
แล้วยังนึกไม่ออกเฮ้ย อยากมีสัตว์เลี้ยงจังเลยอ่ะ
เอ
แต่จะเลี้ยงสุนัขเหรอ
ครับ
เดี๋ยวมันซ้ำคนอื่นเขา
อ้าว
เออเลี้ยงแมวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ซ้ำไหม
สามสี่ผมก็เลี้ยงแมว
เลี้ยงนกไหม
นกเพื่อนผมก็เลี้ยงพีคภัทรศยา
โอ้เหรอ เต่าอ่ะ
เต่าเต่าก็มีคนเลี้ยง
เฮ้ยเหรอ
ไอ้จอนเพื่อนผมก็เลี้ยงเต่าเหมือนกัน
เหรอ
อ่า
งั้นบอกจอนบอกลองอันนี้ไหม ลองเอาไปเลี้ยงดูมีชื่อตั้งชื่อให้ก่อนเลย ชื่อเต้าหู้
ชื่ออะไร อุ้ยน่ารักฟังดูน่ารัก
อ่าจะได้ไม่ไปเสียเวลาตั้งไง
แฮมสเตอร์วะเนี่ย
อ่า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 เชิญชมครับและนี่คือน้องเต้าหู้ฮะ
พาน้อง ไปจ่ายตังค์กัน ช่องไหนครับ อ๋อ เอาช่วงนี้นะ โอเค โอเค <laughs> อ่าครับพี่คิดตังค์เจ้าตัวนี้ได้เลย อ่าอยู่นี่ <laughs> อ่า นี่นะครับ โอเค แล้วก็นี่ ครับ ใส่ได้เหรอพี่ ใส่ได้พอดีครับผม นี่ อ่า
อะไรเต๋อมีคำถามอะไร เต๋อมีคำถามอะไรไม่เต๋อเต๋อดูสตันไหมอะ
ผมยังเอ่อบอกไม่ได้เลยน้องคืออะไรนะพี่น้องคือเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคือวรนุช
อะไร จระเข้
หรือจระจระเข้นะฮะ
จระเข้
จระเข้นะไม่ใช่วรนุชนะ
ไม่ใช่วรนุช
อ่า
จระเข้
โอ้ยตกใจ
เจ้าของน้องเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มจระเข้
อ๋อ
อ่าอยู่ที่ลำพูน
ครับ
เราก็จะพาน้องไปเดินเล่นไปซื้อของอะไรเงี้ยช้อปปิ้ง
พาน้องจระจระเข้เนี่ยนะพี่
ชิลๆอาจ้ะ อย่างนี้แหละ ดีนะไอตอนที่จ่ายเงินเนี่ยไม่ให้เงินเอาไว้ในปากน้อง
โอ๊ย
เราให้พนักงานหยิบเอาเอง
เฮ้ย พี่ไม่ใช่โชว์ที่ฟาร์มจระเข้ เออ
ไม่รู้เห็นภาพนั้นจนเคยชิน
โอ้โฮ
เออเนี่ยฮะเขาก็เอามาโพสต์
ครับ
คนก็บอกว่าเอาเอามุมนึงน่ะ ก็คือน่าเอ็นดูแหละเพราะน้องตัวเล็ก
ครับ
เออ แล้วก็การใส่เสื้อผ้าเห็นไหม
อ้อ
สีชมพูดูตะมุตะมิอะไรแบบนี้ เออแต่เขาก็บอกแอบสังเกตนะ
ครับ อืม
พนักงานอะ
ครับ
ดูหน้าแบบแย่ๆเหมือนกัน
เป็นผมก็ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะพี่เอาจริงๆ
เออ เออ
ผมถอยนะ
เออ
เออ
เนี่ยฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยระหว่างที่เขาไปเดินอยู่เนี่ย ก็มีคนมาขอถ่ายรูปน้องด้วยนะ
อา ๆ ๆ
เออ
ครับ
แต่ว่าก็ถ่ายแบบห่างๆ
อย่างห่วง ๆเออ
<laughs> ครับผม
ห่วงอะไร ไม่ได้ห่วงน้องเต้าหู้นะ ห่วงตัวเอง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนก็เดินไปไหม
ครับ เออๆ
เห็นไหมขอถ่ายเออ
โอ้ แล้วพี่อุ้มเหมือนแมวมากเลยอะ เหมือนเหมือนเวลาผมกลับบ้านแล้วผมอุ้มแมวอะ
เออ เออ
โอ้โฮ
เออ ไม่ได้งูงี้นะ แต่ผมแค่แอบสงสัยแหละ
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าใช่ไหมแล้วเขาให้เข้าเหรอ
นั่นสิครับ
เออ ก็ก็ก็แอบสงสัยอยู่เฉยๆนะ
เออ
ถ้าให้ก็ดี
เออ
คนรักสัตว์ก็จะได้แบบอ่ะโอเค รู้ว่าไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
ครับ
เอ๊ะจระเข
อ้อ
้ อืม
จระเข้
แต่ถามว่าน้องอันตรายไหมน้องก็ยังตัวเล็กอยู่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าฟันเขาแบบ
ครับ
แหลมยังไงจระเข้ตัวเล็ก
ไม่ผผม ผมไม่รู้ว่า เอ่อ น้องเต้าหู้นี่เวลาที่ถ้าจะพาน้องออกมาข้างนอกต้องมีอะไรมัดปากหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่ก็ไม่ไม่
เขาไม่ได้มัดไม่ใช่หรอ
ไม่ ไม่ได้มัดด้วยใช่ไหมครับ?
มัดเหรอ
ไม่
ไหนนะไม่เห็นเลยแสดงว่ามัดแบบเล็กมากเลยนะ
มัดไหมครับ? อ๋อ มัด มัดใช่ไหมครับ
โอ้มัดเอาไว้
อ๋อ ต้องมัดเอาไว้ อ้อ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เออ เออจริง ๆ แล้วนี่ในข้อมูลเขาบอกด้วยนะว่าอยากเจอน้องให้ไปที่ไหนนะ
อ้อ เออ
เราไม่บอกแล้วกัน
เออ
เออ เดี๋ยวมันจะผมไม่แน่ใจว่าคือทางห้างเขาว่าโอเคหรือเปล่า
เออ ๆ ครับ
เออ เพราะมันต้องพูดชื่อห้างเขาไง
ครับ อืม
เออ
โอ้ แต่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ นะครับ เห็นเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกว่า สุนัขมันก็ซ้ำกับคนอื่นอยู่แล้ว ที่บ้านพี่ก๊อฟก็มีสุนัขอยู่แล้วนี่
ก็ใช่ไง
อ้าวก็นี่ไงพี่
ไม่เอา
ทำไม อ้าว พี่ก๊อฟเป็นคนรักสัตว์ ใคร ๆ พูดถึงพี่ก๊อฟ เบญจพล ใคร ๆ ก็รู้ว่าเป็นคนรักสัตว์
โอ้นี่ไม่ไหวเหมือนกัน
อันนี้ไม่ไหวเหรอ ถ้ามีคนบอกว่าพี่ขอความช่วยเหลือหน่อย น้องหาบ้าน
ไม่ไหว
น้องหาบ้าน
เออ ก็ให้น้องหาให้เจอแล้วกัน
อ้าว
อวยพรไป
อ้าว
<laughs> กลัวเหมือนกัน คุณผมไม่รู้ว่าตัวแค่นี้เขาฟันเขาคมหรือยังอ่ะ
เออ น่า โค น่าจะคมแล้วล่ะพี่เออ
ก็นั่นนะดิ
นะฮะ อะ
เออ
ไป ต่อกันดีกว่าครับผม อะ คราวนี้เดี๋ยวพาไปสหรัฐอเมริกาครับ
ฮะ
ไป ยู เอส เอ กันหน่อยพี่อะ
เออ
มีสาวไทยคนหนึ่งฮะ เขาไปเปิดร้านพิซซ่าอยู่ที่อเมริกานะฮะ หรือว่าสหรัฐอเมริกา แล้วเธอก็เกิดไอเดียฮะ อยากจะลองทำพิซซ่า
เออ
หน้าอาหารไทย
อืมอืม
ที่ใครหลายๆคนนะครับ ชิมกันแล้วเขาบอกว่าเป็นพิซซ่าที่อร่อย แล้วก็แซ่บด้วย เป็นพิซซ่าหน้าอะไรไปชมฮะ
Character แบบเผ็ดเปรี้ยวแซ่บแต่ว่ากิ๊กก็มีเพิ่มสีสัน
หน้าตาน่าทานมากนะฮะ
เนี่ยนะ
เมนูที่เห็นนี้เป็นพิซซ่า
เฮ้ยมีมีมะนาวด้วย
นี่ พิซซ่าหน้าลาบ
อ๋อ
นี่ นี่ ดัดแปลงจากอาหารลาบปกติที่เราทานกันอยู่เนี่ยแหละฮะ
ครับ
ก็ใช้หอมใหญ่แทนนะฮะ เพราะรสชาติมันจะออกหวานนะครับแต่ว่ารสชาติเด่นๆของลาบพิซซ่าก็คือเผ็ดเปรี้ยวแซ่บนะฮะ
ครับ
แล้วก็โรยหน้าเพิ่มสีสันด้วยพริกป่นเกาหลีที่ไม่มีความเผ็ดนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำพิซซ่าแจกให้กับหนุ่มๆก่อสร้างชาวเม็กซิกันนะฮะ ให้เขาชิมฟรีจำนวน แปดสิบ คนนะฮะ เนื่องจากทางโครงการทำบ้านเนี่ยเขาได้จ้างให้เธอมาทำพิซซ่าแจกฟรี ให้คนที่เข้ามาดูบ้านสำหรับใครที่ชอบรสชาติพิซซ่าหน้าลาบเนี่ยก็ค่อยจ่ายเงินให้เธอก็ได้ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยมันเกินคาดมากนะฮะ สุดท้ายทำงานจบรับเงินนะฮะ ได้ทิปอ่าแปลงแปลงเป็นเงินไทยก็ได้รับไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
โอ้โหเหรอ อันนี้คือทิปนะ
นี่แค่ทิปนะ ถ้าไปเปิดเป็นฟู้ดทรัคจริงๆนี่อ้าวโห
เฮ้ย
วันหนึ่งนี่ผมว่ารับเป็นหลายพันเหรียญนะ
เจออาชีพใหม่แล้วอย่างเงี้ย
อ่า
เอ อ
พิซซ่าหน้าลาบ
โอ้
นี่
สุดยอด
และอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไปทะเลาะกับคนอิตาเลียนด้วย นี่เพราะว่านี้ที่อเมริกาเขามีพิซซ่าหลากหลายประเภทชิคาโกสไตล์
โอ้ อืม
นิวยอร์กสไตล์
อืม
พิซซ่าหน้าลาบแบบไทยสไตล์นี่อ๋อ
ดีดีดีเออเออ
ครับ
เอาผู้ชมฮะไปดูกระแสในแวดวงสังคมบ้านเรากันบ้างนะครับเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาฮะเหล่าเซเลบริตี้นะครับเขาพร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีทำบุญฉลองวันเกิดครบ หกสิบห้า ปี ของคุณรัญชาบริบาลบุรีพันธ์นะครับงานนี้ก็สุขใจอิ่มบุญนะฮะซึ่งบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นฮะลองชมภาพบรรยากาศครับ พิธีทำบุญนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ หกสิบห้า ปีของคุณรัญชาบริบาลบุรีพันธ์นะครับจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครนะครับโดยมีคุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์คุณแม่ของคุณรัญชาพร้อมด้วยคุณรมณีเทียนประสิทธิ์และครอบครัว มิตรสหายและเหล่าเซเลบริตี้นะฮะอาทิคุณละลิสาจงบารมีประธานมูลนิธิทานศิลป์รักจิตรกร คุณนุชนภาวงศ์เจริญศิลป์นายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าเข้าร่วมพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะครับและเข้าร่วมอวยพรในวันคล้ายวันเกิด สอง เมษายนครบรอบ หกสิบห้า ปีในครั้งนี้กันอย่างคับคั่งครับ คุณรัญชาบริบาลบุริพันธ์นะครับเป็นผู้ที่ทุ่มเทและเสียสละให้กับงานด้านสังคมสงเคราะห์ และองค์กรการกุศลมาอย่างยาวนานฮะแม้ว่าปีนี้จะก้าวเข้าสู่วัย หกสิบห้า ปีแล้วแต่ก็ยังคงยึดมั่นและพร้อมลุยงานเพื่อสังคมต่อไปครับ
เพื่อนๆทุกคนก็ยินดีมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันนะคะในวันเกิดนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณมากในณที่นี้ด้วยค่ะพร้อมที่จะลุยงานแล้วก็ช่วยสาธารณกุศลต่อไปในอนาคตนะคะ
นี่
อ่านะฮะก็ขอร่วมนะฮะ Happy Birthday ด้วย
ครับผมสำหรับคุณ
นะครับ
รัญชาบริบาลบุริพันธ์นะครับผม
อ่ะเวลาหมดแล้วจ้า
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากหมูหมูครับ
ครับผมลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ